เนื้อเน้นๆ ฟ้าอากาศครึ้มๆ ไม่รู้ว่าจะมีฝนหรือเปล่านะ
สวัสดีค่ะ พบกับบัวพาเที่ยวนะคะ อี พี นี้เราจะพาทุกคนไปจังหวัดภูเก็ตนะคะ เราเริ่มเดินทางออกจากกรุงเทพในเวลาสี่ทุ่มนะคะทุกคน เราใช้เส้นทางพระรามสอง ตัดเข้าสู่ถนนหมายเลขสี่ เพื่อที่จะล่องใต้ในครั้งนี้นะคะทุกคน และไปติดตามนะคะว่าเรื่องราวระหว่างการเดินทางของเราจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ
Let's go!
นั่งไปคุยไปเม้าท์มอยกันไป ตอนนี้เราก็เข้าเขตสมุทรสาครแล้วนะคะทุกคน เข้าเขตเมืองเพชรบุรีขอนอนพักสักแป๊บนะคะ เอาแรงก่อนพรุ่งนี้ค่ะ
เช้านี้ของเรานะคะ อยู่ที่ อำเภอทับสแกจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ เช้านี้ของเรา เป็นเวลาหกโมงครึ่งนะคะทุกคน หลังจากเรานั่งรถมาประมาณหกชั่วโมงนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่เราเข้าเขตชุมพรนะคะ จะถึงพ่อตาหินช้าง ฝั่งขวามือซ้ายมือก็จะมีของขายมากมาย อัปเดตให้ทุกคนดูนะคะ ช่วงระหว่างการเดินทางของเรา ตอนนี้นะคะเราก็พาทุกคนนะคะ มาที่จุดพักรถ ตรงครัวสาหร่ายชุมพร ที่นี่เขายังมีให้บริการทั้งอาบน้ำแล้วก็ล้างหน้าแปรงฟันสำหรับใครที่จะล่องใต้หรือว่า จะไปกรุงเทพหรืออะไรก็สามารถพักรถได้ที่นี่นะคะ ที่นี่เขามีบริการกาแฟด้วยเช้าเช้า
มีอาหารเช้า
ใช่ค่ะ
มีข้าวราดแกงอร่อย
ใช่ แต่ว่าตอนนี้คืออาจจะยังไม่ ไม่ได้เปิดเต็มเต็มที่เพราะว่าเรามาเช้าตอนนี้เป็นเวลาแปดโมงครึ่ง อ่าใครมาก็สามารถมาแวะกันได้นะคะ ตรงนี้ บอกเลยว่า อากาศดีนะคะที่ใต้ <laughs> ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่คือคือร้อนแต่ว่าอาจจะไม่ได้ร้อนเหมือนทางทางทางกรุงเทพ ก็เลยมาพักกายพักใจที่ภาคใต้นะคะ <laughs> เดี๋ยวไปติดตามนะคะว่าเราจะไปกินข้าวที่ไหนเช้านี้นะคะทุกคน
หลังจากเราออกจากครัวคุณสาหร่ายนะคะ เราก็วิ่งตรงไปเพื่อที่จะหาร้านข้าวแกงกินนะคะ แต่เราก็ได้ร้านนี้เลยค่ะทุกคน
ทุกคนคะวันนี้เราก็มาเจอร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ริมถนนนะคะระหว่างทางเราก็หิวข้าวแล้วช่วงเช้าเราก็มาหาอะไรกิน ได้ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้เลยนะคะ
ราชาเตี๋ยวโอ่งครับ
ใช่ค่ะสูตรโบราณ
เป็นเป็นเส้นทางที่จากชุมพรไประนองนะครับ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะคะ
เรามาเช้าครับวันนี้
ยังไม่ได้เปิด เพิ่งเปิด แม่ค้าบอกว่าเพิ่งเปิด
แม่ครับ
เนี่ย
นี่นะครับก๋วยเตี๋ยวโอ่งนะครับ
เป็นรูปโอ่ง เนี่ย น้ำซุปก็เข้มข้นเลย อันนี้เป็นเป็นเนื้อ
อันนี้เป็นเนื้อ มีเนื้อกับหมูที่เราแยกแยกโอ่งกันเลยนะครับ
ใช่ แย่งทุกอย่าง ถ้าใครไม่กินเนื้อ ถ้าใครไม่กินหมูก็คือคนละโอ่ง
มาได้เลยครับร้านนี้โอเคผมชอบเลยทุกอย่าง
ใช่ ใช่ บรรยากาศก็น่านั่งสบาย ร่มรื่นข้างหน้า
สดชื่นมากครับ
เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเราจะสั่งเส้นอะไรกันบ้าง แล้วก็จะอร่อยขนาดไหนนะคะ ได้มาแล้วนะคะก๋วยเตี๋ยว หมูสดลูกชิ้น เส้นเล็ก บอกเลยว่าชามใหญ่มาก เนี่ยค่ะทุกคน
โอ้
เนื้อเน้นๆ
อืม
อยู่ริมถนนด้วยนะ หาไม่ยาก
สักคำหนึ่งอะ
อืมอร่อย
น้ำลายไหลนะ
เรามาฝากท้องไว้ที่ร้าน ราชา
ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวโอ่งนะคะ กับมื้อเช้าของเรา ระหว่างการเดินทาง <laughs> มากินกันนะคะทุกคน ตอนนี้เรากำลังเข้าเขต จังหวัดระนองกันนะคะ แต่ว่าวันนี้ ฟ้าอากาศครึ้มๆ ไม่รู้ว่าจะมีฝนหรือเปล่านะคะทุกคน
จะรอดไหมเนาะ
<laughs> เนี่ยค่ะ เราจะอัปเดต เส้นทางการเดินทางให้ทุกคนดูนะคะ ว่าระหว่างการเดินทางของเรา วันนี้อัปเดตวันที่ แปด พฤษภาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้เราผ่านหมู่บ้านทับหลีนะคะ
ทับหลี
ที่เขาบอกว่าซาลาเปา
อร่อย
อร่อย
เรามาลองนี้นะครับซาเปา
เดี๋ยวเราจะลองร้านเจ๊อ้อยนะคะ
เจ๊อ้อยนะครับ ไปซื้อพันลูก
สิบลูกใช่ไหมคะ
เอาสิบก็ได้
เอาแต่หมูอย่างเดียวเหรอคะหรือว่าไส้รวม
อันนี้ไส้อะไร
เอาหมูเอาหมูหก ที่เหลือ
อันนี้ไส้
มีสังขยาครีมถั่วดำด้วย
อ๋อ ไม่มีหลายๆไส้
อ๋อคันนั้นเอาหมูเจ็ด เฮ้ยไม่ใช่เอาหมูห้า
แล้วก็ไอ้นี่อย่างละลูก
เอาหมูห้าแล้วก็เอาไส้หวาน ไส้หวานสอง ดำสอง
ถ้าชอบคลิปรีวิวเส้นทางจากกรุงเทพสู่ภาคใต้นะคะ เข้าสู่เขตจังหวัดภูเก็ตนะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ และไปติดตามนะคะว่าเราจะไปกันที่ไหนกันต่อค่ะ